สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้มาคุยกันหลากหลายเรื่องราวเหมือนเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากข่าวของบุรีรัมย์นะฮะเมื่อคืนติดค้างไว้หลายคนมาขอคอมเมนต์แฟนบอลจีนนะฮะเยอะแต่ก็ไม่ได้ทำให้นะพักเร็วพักแต่หัววันเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เดินทางไกลนะฮะไปงานบุญกฐินหลายร้อยโลนะก็ไปกลับเหนื่อยนะฮะก็พักซะหน่อยวันนี้จัดเต็มเหมือนเช่นเคยนะอ่ะไปสตาร์ทกันที่คอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวจีนครับดูกันซะหน่อยว่าเขาคิดยังไงกับเกมที่ทีมอันดับหนึ่งของเขาแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากประเทศไทย0-2นี่เช่นคอมเมนต์แรกนี่บอกว่าตอนนี้ผมผิดหวังมากกับฟอร์มแบบนี้ใน AFC Champions League แบบนี้แชมป์ Chinese Super League มีประโยชน์อะไรจริงๆแล้วพวกเขาไม่เก่งเท่าทีมข้างเคียงด้วยเลยด้วยซ้ำคอมเมนต์ต่อมาครับน่ารังเกียจไร้สาระสิ้นดีสงสัยว่ายังมีใครเชียร์ทีมนี้อยู่อีกเหรอคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทีมนี้คว้าแชมป์ Chinese Super League ได้สำเร็จแต่ถือเป็นเรื่องน่าขันที่สุดในวงการฟุตบอลจีนพวกเขาควรโดนตัดสิทธิ์ความคิดเห็นต่อมาครับพวกเขาไม่มีความละอายเลยความคิดเห็นต่อมาครับเมื่อไม่มีผู้ตัดสินที่เคยช่วยพวกเขาใน AFC Champions League พวกเขาก็พ่ายแพ้ให้กับบุรีรัมย์อีกครั้งคอมเมนต์ต่อมาครับการเล่นโดยไม่ตั้งใจจะถูกส่งผลให้โดนแบนจาก AFC Champions League อย่างถาวรเมนต์ต่อมาบอกว่าไร้ประโยชน์ส่วนท่านต่อมานี่บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันคาดหวังไว้ฉันชินชากับมันมานานแล้วคอมเมนต์ต่อมาครับ Chinese Super League ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้หรอกหากปราศจากการช่วยเหลือของผู้ตัดสิน โชคดีที่ได้เห็นลีกระดับจังหวัดดำเนินไปอย่างราบรื่นระบบราชการการคอร์รัปชันในฟุตบอลก็เป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจอย่างยิ่งคอยดูสิ Chinese Super League จะได้รับความนิยมลดลงไปเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีความหลากหลายนะแม้ว่าคุณจะส่งกองกำลังหลักไปคุณก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้หรอกคอมเมนต์ต่อมาครับเป้าหมายสูงสุดการเล่นบอลคือการชนะเพื่อเป็นเกียรติยศให้กับประเทศชาติเซี่ยงไฮ้พอร์ตสำคัญอะไรส่วนคอมเมนต์ท่านต่อมานี่ก็บอกว่าเซี่ยงไฮ้ SIPG นี่มันน่าอายและน่าขยะแขยงสิ้นดีที่ทีมแบบนี้คว้าแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกได้ถือเป็นโศกนาฏกรรมของฟุตบอลจีนส่วนท่านต่อมานี่ก็บอกว่าทำไมจ่าฝูงถึงเข้าร่วมด้วยอยู่บ้านเฉยๆโชว์ฟอร์มดีจะดีกว่าไหมมอบโอกาสนี้ให้กับไทโจดีกว่าไหมคอมเมนต์ท่านต่อมาครับท่าเรือจีนสร้างความอับอายอีกครั้งนั่นคือความอัปยศอดสูคอมเมนต์ท่านต่อมาครับบอกว่านักเตะทีมนี้เล่นจริงจังมาพวกเขาเล่นแบบจริงจังและเน้นแมตช์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแต่พวกเราเห็นแก่ตัวกันจนเกินไปความคิดเห็นท่านต่อมาครับปัญหาคือพวกเขายังคงคว้าแชมป์ในประเทศได้และปีหน้าพวกเขาจะทำผลงานน่าอายอีกครั้งในต่างประเทศเนี่ยพวกเขาเป็นขยะในต่างแดนแต่กลับทำตัวเย่อหยิ่งในประเทศเนี่ยแนะนำ AFC จัดสรรโควต้าให้เราเพียง 0.5 กับแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกเท่านั้นเนี่ยในฐานะนักกีฬาอาชีพพฤติกรรมแบบนี้ถือว่ารับไม่ได้คือการละทิ้งการแสวงหาเกียรติยศระดับชาติส่วนคอมเมนต์ท่านต่อมาครับบอกว่านี่มันน่าขายหน้าคนจีนชัดๆน่าอับอายขายหน้าคนเซี่ยงไฮ้ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกอาจต้องเล่นรอบคัดเลือกในแชมเปี้ยนลีกนี่ฮะเช่นเดียวกับเมนต์ต่อมาครับชาวเซี่ยงไฮ้นี่น่าอายจริงๆคอมเมนต์ต่อมาครับประเทศตั้งใหญ่โต ทรัพยากรเพียบพร้อมแต่เอาชนะประเทศเล็กๆอย่างไทยไม่ได้นี่ฮะน่าขยะแขยงจะประมาณนี้ฮะด่ากันยับยับไม่มีการวิเคราะห์อะไรแล้วนาทีนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยแข่ง4เกมนะฮะมีเพียงแค่1คะแนนจากการลงเล่นทั้งหมดในโดนติดลบไป7นะถือว่าเสียประตูเยอะที่สุดในอีลิทนี้แล้วบุรีรัมย์เขี่ยลงไปอีกจมธรณีอันดับ12ก็ต้องรอดูยะโฮฮะยะโฮก็จะเป็นอีกทีมที่เจอกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวจากจีนเช่นเดียวกันคือถ้ายังล้มเหลวแบบนี้อีกต่อไปมีหวังโดนทีมอื่นแซงเหมือนกันเพราะออสซี่กำลังไล่มาติดๆจากการทำผลงานอันยอดเยี่ยมของเมเบิร์นซิตี้เมเบิร์นนี่แข่ง4ชนะไปแล้ว2เหมือนกับบุรีรัมย์กำลังไล่มาติดๆนะฮะถ้าออสซี่แซงเมื่อไหร่พวกเขาจะเหลือโควต้าแบบเดียวจริงๆห่างจากลีกมาเลยอยู่ประมาณ10แต้มนะฮะหลายทีมแพ้พร้อมกันไม่ใช่เรื่องดีส่วนของเรายึด top 3อย่างเหนียวแน่นนะเดี๋ยวปีหน้าเราได้โควต้า2ทีมเลยแล้วก็บวกอีกหนึ่งที่จะเพย์ออฟนะฮะจะได้ไปกันจุกๆสำหรับสโมสรไทยทั้งหลายซึ่งเมื่อวานนะฮะกลับกลายไปถูกพูดถึงอีกครั้งสำหรับสุภชัยใจเด็ดในการให้โอกาสติดทีมชาติจริงๆแล้วเนี่ยก็ติดมาตลอดนะแต่มีปัญหาจากการบาดเจ็บก็ถอนตัวไปครั้งนี้คงไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้แอนโทนีฮัสซันนี่ต้องคิดหนักแน่นอนนะครับถึงการเรียกตัวนะว่ากองหน้าจะเอาใครดีที่จะประกาศในวันพรุ่งนี้มันน่าตื่นเต้นเพราะว่าจะดูว่าแกจะเปลี่ยนแปลงหน้าตาของช้างศึกไปมากน้อยแค่ไหนจากชุดเดิมที่มีอยู่ตอนนี้มีข่าวกับธีรศิลป์จุดเบลโควต้ากองหน้าให้อีกไม่เกิน2คนตอนนี้เป้งๆเนี่ยมี3มีธีรศักดิ์เผยพิมายสุภชัยใจเด็ดแล้วก็ปรเมศอาจวิไลถึงคราที่ฮัสซันต้องตัดสินใจนะฮะแต่ปรเมศนี่ไม่มีแมตช์เลยน่าจะเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดแต่รอดูเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เห็นว่าเมืองทองเนี่ยจะเอาปรเมศอาจวิไลเนี่ยกลับด้วยนะฮะเพื่อช่วยในเลกที่2สถานการณ์แบบนี้ต้องเอาตัวเป้งเข้ามาช่วยนะให้ทีมแน่นกว่านี้หน่อยเพราะว่าสภาพไม่ค่อยดีนะตอนนี้ถ้ากลับมาลีกนะฮะผลงานแจ่มๆเหมือนเดิมยังไงก็ติดนะแต่ไม่รู้นะฮัสซันอาจจะชอบปรเมศก็ได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราเห็นการประกาศส่วนอีกคนที่มีเพิ่มเติมเข้ามานะฮะอันนี้ข่าวสารมาจากทางสื่อมาเลว่าทางทีมชาติไทยได้ส่งหนังสือขอตัวเควินดีรมไปต้องบอกว่าเป็นดีลที่โหเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าหลายครั้งที่ถอนไปแล้วคิดว่าโอกาสคงไม่มีให้อีกแล้วนะแต่พอเปลี่ยนแปลงกุนซือเนี่ยโอกาสก็เวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเคยให้สัมภาษณ์ด้วยในลีกของมาเลว่ายังกระสันอยากติดทีมชาติไทยไม่รู้ว่าโค้ชจะชอบผมหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามาเลก็เชียร์ให้เขาติดทีมชาติว่าฟอร์มดีขนาดนี้เขาก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมไม่ติดทีมชาติสักทีนะคือติดแต่ว่าถอนหลายครั้งด้วยนะครั้งนี้ฮัสสันใส่ชื่อเขาไว้ในข่ายนะพวกอยู่ในข่ายนี่จะส่งหนังสือสอบถามไปว่าพร้อมหรือเปล่าในลีกของมาเลโดดเด่นนะ4ประตูกับ2แอสซิสต์สลังงอก็ได้รับหนังสือขอตัวแล้วดูครับว่าร่างกายจะสมบูรณ์หรือเปล่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือถอนตัวอะไรหรือเปล่านะฮะถ้าถอนก็เลิกลุ้นได้เลยสำหรับเควินแล้วก็ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการของแอนโทนีฮัสซันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับว่าโฉมหน้าทีมชุดแรกของเขาในการบุกเยือนศรีลังกาและก็เจอสิงคโปร์เนี่ยจะเป็นเช่นไรถ้าเควินมา ก็ไม่ทับตำแหน่งกับธีราทรแน่นอนนะเพราะว่าธีราทรน่าจะขยับเข้ากลางแล้วตอนนี้อ้าวทีนี้มาอัปเดตฟุตบอลอาเซียนกันบ้างนะฮะหลังจากมีการยืนยันโทษจากฟีฟ่าฮะว่าจะลงโทษ7นักเตะของมาเลตามเดิมนะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะอุทธรณ์ไม่ผ่านทำให้มาเลอยู่ยากแล้วตอนนี้ฮะรอแต่ตัดสินว่าจะแบนกี่ปีกี่ปีเท่านั้นเองสำหรับทีมชาติมาเลหรืออาจจะโดนตัดคะแนนหรือเปล่าโทษอย่างเบานะฮะคือการตัดคะแนนซึ่งมาเลไม่ยอมครับจะขอยืนหยัดสู้กับฟีฟ่าเขาบอกว่าฟีฟ่าทำไม่ถูกมาตรา 22 ระบุว่าลงโทษผู้ปลอมแปลงนี้เป็นแรงจูงใจทางการเมืองผมยืนหยัดที่จะสนับสนุนนักเตะไม่ว่าจะเป็นการแลกด้วยอะไรก็ตามอีก 21 วันลุ้นกันต่อไปต่อครับเห็นว่าจะไปยังศาลโลกฟีฟ่าตัดสินแล้วไม่ขอจบครับไม่ยอมรับแต่โดยดีแล้วก็ไปโบยครับไปโบยว่าถ้าฟีฟ่าไม่แบนอย่างอิสราเอลอะไรเงี้ยก็ต้องโดนฟ้องด้วยเช่นกันไม่ต้องไปโทษทีมอื่นครับเดี๋ยวทีมอื่นเขาจัดการเองนะดูเหมือนจะอาละวาดไปทั่วนะตุนกูแล้วก็สมาคมมาเลถ้าเราไม่ทำผิดก็ไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นนะมาเลทำผิดก็ยอมรับโทษไปเถอะนะส่วนอีกทีมนะฮะที่ทำถูกต้องมาโดยตลอดครับและก็กำลังพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีก็คืออินโดนีเซียล่าสุดเข้าลุยฟุตบอลโลก U17 นะฮะประเดิมสนามเกมแรกปรากฏว่าพ่ายแพ้ต่อทีมแซมเบียนะฮะจากทวีปแอฟริกา1-3 โดยอินโดได้ประตูขึ้นนำก่อนด้วยนะครับในนาทีที่ 12 นักเตะท้องถิ่นเยอะครับและก็ได้เก็บตัวยาวๆมาเจอกับหลายๆทีมที่มีชื่อเสียงนะก็มีค่อนข้างมีความมั่นอกมั่นใจแต่ว่าระยะยาวเนี่ยพอไปสู้กับกระดูกความแข็งแรงสู้ไม่ได้ดูนักเตะของแซมเบียเนี่ยร่างกายดีกว่าอินโดเยอะนะฮะแล้วก็ speed ความเร็วคนละเรื่องฮะไล่ล่าอย่างกับเสือชีต้าลากกดระยะไกลอย่างกับผู้ใหญ่อินโดนี่ยิ่งเล่นยิ่งแบบว่าพละกำลังลดน้อยถอยลงชัดเจนเลยช่วงท้ายเกมหลุดไปยิงนี่แข้งขาอย่างอ่อนฮะโดนไปตามระเบียบ 3-1 ครับบอลโลก U17 ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องอาศัยทั้งพละกำลังและก็เทคนิคที่เพิ่มเข้ามาเสียใจกับอินโดนัดแรกจริงๆฮะงานนี้คงหยาบเพราะว่าในกลุ่มนี้มีทั้งฮอนดูรัสและก็บราซิลบราซิลก็เพิ่งถล่มฮอนดูรัสไป 7-0 แต่ถือเป็นประสบการณ์ดีๆของเด็กอินโดแล้วกันแต่ในรายการนี้เขามีการประท้วงกันอีกแล้วนะครับเมื่อแฟนๆฟุตบอลโลก U17 ได้เห็นสีหน้าค่าตาของนักเตะกาตาร์ U17 ครับแต่ละคนแต่ละท่านดูหน่วยก้านเหมือนผู้ใหญ่กันทั้งนั้นครับตอนนี้วิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากนี่ครับพ่อหนุ่มคนนี้ฮะให้สัมภาษณ์ได้ยิ่งชัดเจนครับพอเข้าตัวนั้นวาสัน U17 บางคนบอกหน้าแก่กว่าพ่อฉันอีกสำหรับกาตาร์ไม่แปลกใจเท่าไหร่เลยไม่รู้นะผิดถูกยังไงแต่ว่ากาตาร์เล่นได้ดีกับอิตาลีเลยทีเดียวนะถึงจะแพ้แต่ว่าความแข็งแกร่งนี้ใช้ได้รูปร่างดีเหมือนกันอิตาลียังน่าละอ่อนอยู่แต่ตราบใดไม่มีการร้องเรียนก็เอาผิดไม่ได้นะฮะเขาอาจจะหน้าแก่เฉยๆก็ได้ใครจะไปรู้แต่เวลาอาเซียนเจอพวกนี้โคตรเสียเปรียบใหญ่แล้วก็แบบหนาด้วยอ่ะนั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากที่เห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า